เบิ่งเป็ดซะบ่
ไปขี่เป็ดไปสวีทหวานแหววกันค่ะว้ายอุ๊ย
อีพ่อกำลังปอกหน่อไม้อีกเลย
สบายดีอีพ่อ
สบาย
ฮัลโหล
ฮัลโหลสบายดี อีพ่อ อีพ่อมาได้ใช่
อีเอ้ยเราก็หล่อขึ้นอีเอ้ย
เออ อีพ่อ
เนาะ
อีพ่อคือหล่อขึ้นวะ
เมื่อมาบ่ได้รอได้
อืม
จอยลงจอยลง
บ่ได้จ่อย
พากันมาได้ใส่สะ
พามาตลาดค่ะ
มาตะวัด
อื
ไปยังว่าไง
ม
ไปเฮ็ดหยัง
เขาเจะสิตั้งแจกเลย
คัดถูกพักไปโลกพักมา
แม่ขึ้นไป แม่ขึ้นไป
อืม
ขึ้นไปนั่ง
อืมของลูกนี่เนี่ย
เอาขึ้นไปนะคุณแม่ไปนั่งนะคุณ
แจกเอาผู้ละตายบ้านซื้อนี่เด้
จักไปเฮือนวันบ่ไปทางใด
อืม
ขาย
อืมเฮือนไหนบ่มีทุกอย่าง
แล้วเรารู้นะไปเฮือนสอบเฮือนยายรวยมั้ยออกไปหาที่เพิ่นอยู่หรอก
ขึ้นมาแล้วตอนหนึ่งบ่พอแล้วพักกันลงลบลงวัด
พวกเขาลงไปเถียงนาลมพากันไป้เฮ็ดเป็ดเฮ็ดนั่นกิน
โอ โอ้อยู่พุ่นจากคนหา
จุดเลย จุดเขาเจ้เจสีเจเจี๊ยบ
อีซี โอ้
อีแม่ก่อนจะมาหาลูกเคยน่ะเติมหนาหรือยังเติมไหมแม่
เติมเลยเด้
เดี๋ยวลูกเคยตกใจได้ไหมเด้อเร็วให้เบิ่งหน้ามาจับห่วย
เติมในสายเบิ่งดู
สิบสี่อ้อๆได้แม่เอ้ย
อืม
คือว่าสิลงไปหา
ว่าสิลงไปหาพะเลียวไปค่อยกินกินมันไกลๆ
อะไร
บอกไกลๆเนาะ
ไป เพื่อสิย่างฮอด
อีแม่เออลูกสาวอีแม่เอามาหน่อย
ลูกสาวเอ้ยออกมาหาคุณแม่แน่
กำลังสิซอยหมูอ่ะ
เออ
อืมอีแม่ลูกสาว
อุ้ยที่รักจ๋า
อ้า
อุ้ย
ย
ไม่เห็นตั้งนาน
ไม่ใช่ โอ้ยแม่บอกลูกสาวว่าผัวแม่
คุณพ่อ คุณพ่อ
อีแม่ก็บอกว่า
อุ้ยคุณแม่ผมยาวเร็วจังสวย
โดยเร็วค่ะ
อืม
ดูข้างหลังมันสิบสี่สิบห้า
เบิ่งทางหน้าเศร้าแปด
ดูข้างหน้าแปดสิบค่ะ
เบิ่งทางหน้าแปดสิบ
แล้วเหลียวหน้ามานะ
เบิ่งทางหน้าแปดสิบบ่
แม่ลูกสาวอีแม่นะมีน้ำมีนวลนะแม่เด้อ
กราบสวัสดีจ้าค่ะ
โดย
สวัสดีพี่น้องจ๋า
สบายดีพี่น้องมาพบพ่อหน้าพ่อตากัน
นางมีน้ำมีนวลนางถึงน้ำถึงในบ่รู้จักนักกับบ่ฮู้
อืม โดย
ผมยาวไม่ได้แปลว่าสวยเสมอไปนะคะ
โดยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ไม่เห็นแล้วเพลอสีอ่ะ สวยไปอย่างก็แกว่าอย่าง
แม่เห็นยังแม่ คันสมบ่อืม
สบายดีไปโลกพักมาขั้นนี่
อืม
มันบุกแห่
บังเอิญมาถือได้หนึ่งพี่น้องเลยทำไม
อืมแม่ข่อยงามขึ้นกว่าเก่าเด้อนี่
อาจจะไปยามเจ้าอยู่อาจจะไปเล่นน้ำอยู่
อีแม่คืองามขึ้นหวะแม
วัด่วัดตั้ง
น
มาซุนี้มาโดนอยู่
ตู้ที่น้ำตู้ป่าเจ้าสิ
พักผ่อนเดือนหนึ่งพุ่นน่ะ
อืมอุ๊ยแม่ข่อยเฉพาะแม่ข่อยจั่งตึงตึงขึ้น
เออ
โอ๊ย
ตึงๆอีหยังฮักกับมา
น้ำตู้ป่ามันก็เจ้าสิไปเห็น
เมื่อคืนนี่
อ้าวซะ
เพิ่งสองวันเอง
อืม
สองวันก็
เออ
โอ๊ยได้
ห้าวันข้ามคืน
เพื่อเขากลับกะซีบ่ได้อาจจะเลี้ยงลูกผู้เดียวหัวยังแม่แม่คือว่าได้เติงนะยามใดฉี่เอาลูกฮะ
หัวเลย ยังมีป้ออยู่แม่นะ
ฮะ
ยังบอกมีวัน
อีแม่ก็บอกลูกปฏิแม่ละค่อยแข้งเอากูมือกูมือแม่ก็คือ
อืมแล้วบ้าบัดนี้โดนเตอบสิกลับ
พักก่อนเดือนหนึ่ง
อ่าถึงโดนเตะเนาะเดือนอืม
อื ม พอได้เกี่ยวข้าว ยังบ่ทันได้เกี่ยวดอก
เดือนเดือนหนึ่งจะได้เกี่ยวเขาบ่บ่เกี่ยวกับ
พอดีลงป่าลงตรงอะ
แม่นถ้ากัน
ถ้าบนต้นลงตรงให้
โอ้ยป่าในน้ำมาก่อนเลย
อือฮึ เมื่อก่อนคือกันนะ
นะ
เมื่อวานก็พาออกกันลงไปหาเอามาทอด
แม่ตานั่นเอามือละเครื่องกระทั่งของกระทั่งก็เค็งหน้าแล้วนะ
น้ำเราปีนี้เนาะ
อืม แม่
แม่
ปลาเค็งลาย
ข้อยเลิศคักเลย
ไปเค็ง
เลย
อุ๊ย
ลายไอ้ไปเค็งน่ะเออนั่นสีแกงแรงใช่ไหม
บอกเก็บแซ่ไว้สองคืน
โอ้แต่พอดีมันต้นหอมเลยเนาะ
โอ๊ย ใส่ซาเล้งเรียบร้อยคันนี้
เป็นในบ้าน
ลืมสังเกต
แซ่เลยแกงไปดู
เอา
อ๋อ บ่ได้เก็บไข่
แม่นแซ่บได้ไหมน่ะอ่อนก็อ่อนฮะแต่ท้องกิโลแกง
เมื่อวานคุณแม่แกงน้ำไม่ได้
เพิ่นขึ้นมาแต่เที่ยงลุ่มพี่น้อง
มันบงป่าบอลเฮ็ดบงหวาน
มื่อนี้ เมื่อวานคุณแม่แกงแม่เฒ่าแกงน้ำไม่ได้
โม่งเขาปลูก หลังบ้าน
มื่อนี้ลูกเคยจะแกงน้ำไม่บ่ง
เออ เออ
อืม
เกแข่งกันว่าจากลูกเคย
อืม ลูกเคยได้เต็มปากเต็มคำ
อ๋อ
หมั่นใจ
แต่ลูกเคยเจ้าที่นั่นเนาะ
อืมจะจะได้ไม่ต้องตอบไง จะได้ไม่ต้องตอบคำถามหลายครั้งไง
อืม อืมอืม
ที่บลูกเคยได้มาอยู่เฮือนเดียวซาเดียวกินข้าวคาเดียวเนาะกับลูกเคยแต่ว่า
แต่งงานกันเรียบร้อยแล้วสิไปเอิ้นลูกเขยแนวใดเนาะแม่
แม่น ผู้เล่าเท่าควันผูกคอผูกแขนไปได้บาซีแล้วเลยเนาะ
รถไฟกลับได้นะลูก
อ้าวบ่
อืม
อืม
เป็นรถไฟกลับได้
อืมแม่ใช่ว่าบ่เห็นแม่แม่พาไปเพื่อนว่า
แม่เป็นยังไง
แล้วก็ลงไป
อีแม่เป็นยังไงบ้าง
นำที่พุ่น
ลงเหยียบบ่
คะ
บ่
เออลงไป
อ้าวไม่
เที่ยงลุง
เออ
ตอบ
ว่าใช่
ลงไปทางย่าง
อืม
ขออนุญาตเด้อ คนในรถก่อน
มื้ออื่นแจกทานใช่ปะ
แม่น
อืม
มื้อนั้นเพาะท่านตอนกลางเพล
พ่อข้อยมาพี่น้องเอ้ย
แจกทาน
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดไว้จำหันไว้บ่อื่น
พ่อข้อยมานะคะดีใจ
เอาคนผตายต่อนั่นแหละ
ดีใจกับแม่อำมาลาอีพ่อมา
บ้านใหญ่เนาะบ้านใหญ่ก็ตาย
แม่นอั่น มา ช มารอบนี้อยู่โดนเด้ออีพ่อ
เป็นเดือนเพิ่นน่ะพักผ่อนเป็นเดือน อืมเดี๋ยวเรากับปลาลงโตงลงตอกนี่ซ้ำสิกิน
แม่
โดย
บ่ได้เอิ้นอีแม่
พูดได้แล้ว
แม่มาลาคนสวย
ที่ขาอ่อนได้สุดๆมันก็เป็นพอดี
แม่ขา แม่ ลูกถามแหน่
นะลูกลูกยังไม่คำท่า
ลูกถามแหน่แม่
ว่า
อั่น อีพ่อมาสองคืนสามคืนน่ะ อั่น
เสียงสี่เสียงห้าแม่ไม่รู้เรื่องจ้า
เสียงจ่อยพูดว่าแม่พังไม่เข้าใจค่ะ
อีแม่ น้ำล้นตะพังหรือยังคะ น้ำล้นตะพังหรือยังคะ
ลูกสาวสิถามว่าได้จักเทื่อคืนแรกนั่น อืมแนแนมตากันจักเทื่อคะ
อุ๊ย
อีแม่สอน
เลย
บอกไป อีแม่นั่นจะเขื่อ
อีแม่ขึ้นได้จักเทื่อเกาะ
คิงลูกเลยหัน
แม่ขึ้นได้จักเทื่อนะ
คิงเลยแม่
นับนิ้วดูแม่จักเทื่อ
ขึ้นละสองละสามคุณแม่ได้
น้อยหน่อยแท้แม่
โดย ลูกพระเอกกลัวแม่บ่
กันตามเจ็ดแปด
ป้าลืมแม่นะ
แม้ความจริงเทื่อหนึ่งก็ยังยากเลยค่ะ
อย่ามาสัมผัสสิกันแม่กับลูกพระสิเกงเบิ่ง
หาว่ารู้เลย
อืม
ทำก็ทำถูก
ลูกคนละคือเจ็ดขึ้นแปดลืมแม่ไปแล้ว
อ้าว
จะเป็นลูกด้วยจ้ะ
อืม
แม่
แล้วมาสัมผัสกับบอกไว้ลูกแล้วลูกว่าคือเจ็ดคือแปดแม่ว่าคือสี่คือห้า
แม่ลงมาซะแม่เอ้ย
อืม ยกทงกลับแม่
โดย
สูบบ่ไหว
บอกไว้ลูก
ไหวชีวิตแม่แน่ไหวชีวิตแม่แน่
เบาเล่นเบาหัวเด้อพี่น้องจ๋า
ค่ะว่าเล่นว่าหัว
เบา นัวหัวมวนจ้า
เขาบอกว่าก็บ่ได้หัวบ่เขาบ่ตบหัวก็บ่ได้อาบน้ำ
พากันมาแต่สายนี่มาแต่งานนะบ่
มาจากงานวัดนี่เด้
อ๋อ
มาแต่เที่ยงพู้น
คือสิอ้อยอิงอ้อยอิงเลยเนาะคือแรกอะเนาะ อืมบนนิดหนึ่งก็ไลฟ์เติบแหละคิดว่า
มีดค่ะรับมีดอยู่นะคะ เออ
น้องบอกไป
มาถามเป็นอันเป็นสากเปล่งขึ้นมาอีกแล้วสากมาเลยจ้า
อุ๊ย
อมวัดมาพูดก็ไม่เชื่อเอฟซีเขาสวัสดีนี่
แต่ที่จริงแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นนางว่าอืมนางตอบเป็นดาราอันนี้ เพื่อนกันค่ะ
เพื่อนกันเขาแค่มาพักชั่วคราวค่ะอืม
เอ อ นางก็ตอบเป็นดาราคือเก่าเบิร์ดเป็ดไปจากโตมานี่นะ
เป็ดสอง
ยานีมดลูก
หึ
ยาดีมดลูก
อย่าดีมาดู
สุภาพบริกินแต่โดนแล้วนะแม่
แม่น
เออบริ
ยาแต่เฮิงเลยนะก็เลยบอกคืออยากก็อยากเฮิงเติบ
แบบ บ่คืออยาก
ร้านเขาสิบ่จริงบ่
เจ้าอะไรนะจ๊ะ
คนขายสิบ่จริงบ่
จังว่า
มันอะนะ มันเจอของปลอมลายแล้วเลยแบบ
อืม
นี่
อ่า
อุ๊ยสมาหน่อใหญ่แท้หน่อไม้นั่นน่ะเบาะ
พักกัน
บรรยากาศ FC FC ก็เซียแบบขาดใจ
กินเรียกบ่
ตอนในในใช้ในการดองอะบ่
จ้าถามมาผูกแขนเหรอจ้านะคะ
อืม
อืม
เมื่อคืนก็นั่งไล่สดกันอยู่อืม
ความผูกแขนสนั่นหวั่นไหวบอก
แม่นกูสิบินมากเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
อ้าว
เออ
เอากระไรโซคือกันกับอีแม่นะแม่เนาะ
ถ้าบ่ถ้าบ่เสือมาแต่งอลียันมีที่ออกเงินค่าดอกมาอยู่เนาะฉันว่า
โดย
เฉพาะตอนนี้ได้ถ้านานไปมันก็จืดเด้เจเขาก็สิหนีเบิร์ด
คือสามร้อยกระบอกอ่อยโดด
ถูกต้อง
เออพอถึงงานแต่งบริไฟบอกแล้วตอนแรกนะผู้นั้นก็สิออกนั่นออกนี่ออกงัวออกควาย
เออ
เฉพาะตอนนี้
มาแล้วพายท้ายมาแล้วบ่มีหยังเลย
ถ้าสิแต่งก็แต่งเด้อบ่เสือพอแต่งโลดสิมีคนแต่งให้เจ้าอยู่
เออ
หาเงินก่อนสนะ
บ่ได้ยากนะเดี๋ยวนี้นะ
หาเงินหาคำก่อน
เจ้าเคยเว่าในไหนเป็ดน้อยกับไก่น้อยกับพ่อ
บ่หาหลวงหาหลายบ่
หยอกกันหยอกกันมา อันนี้นะคือสาวลอยกับบ่าวออยเด้พี่น้องแรกๆนะเออ
สบายดี
แม่นบอก
เงียบอิ่มสิมบ่
พอ
บัดผัดฮอดมือแต่ละสิหนีเลยบ่เออ
เอ่อพอล้างๆไปกับ ถูกลืม
บอกคาดองบักสะแพงบอสเลยบ่ได้ค่าดอง
ถูกลืมแบบกระแสอันบะอันสาวลอยกับบ่าวออยกันดังแห้งเลยในตอนนั้นนะ
เนาะ
เออ
พอคือมือก็เกือบลืม <laughs> มันบ่ค่าเกือบคือสิลืมเบิร์ดเนาะ
จนลูกแตกเลยดิ
แม่น
อืมนั่นแหละจะจังหวะว่าวกับ FC ว่าเออเขาเห็นหักเบาเสือกับเจมาลาเป็นนานๆเด้อว่าอย่าไปหาปั่นนั่นปั่นนี่
อ้าที่นอนนี่แค่สักร้อย
ดามงดราม่าขึ้นมานะ
ไงอันนี้
เอาให้มันดีตลอดไปเนาะเจเนาะ
อ่า เป็นทำหน่อไม้ไผ่เนาะหน่อไม้บงก็ได้
บอกเอาที่แบบว่า เออมาแบบโจมตีกันทีหลังแม่นั้น ผ่านมาแล้วก็คือให้มันอันเถื่อนั่นซะเนาะ
อย่าให้นั่ง
เป็นบ้า
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย
เออ
ไม่อยากเป็น
อะไรพอนางเฮิร์ตมาแล้วนางก็สิขึ้นต้นไม้อืม
บัดนี้
กระโดดน้ำ
บัดนี้สิบ่ได้ขึ้นต้นไม้บัดนี้นึกว่าสิขึ้นอันท่ออันสูงๆนั่นเลยบัดนี้นั่น
อ่างนะบ่
พอดีเลยเนาะสิขึ้นอ่างกระโดด
อืม
เออขึ้นอ่างนะ
อ่าง พอมีใครเห็น
เออโดดถึมเลยวะ
ไม่ได้เด้ออีแม่อย่าไปเฮ็ดเด้อแม่เด้ออีแม่สู้ๆเด้อ
ขึ้นมาแต่วัด ขึ้นมาแต่วัดแล้วก็มาลองแต่ง
ขอสับแต่งยังมาบ่
อะไรพี่น้อง กระหักเจมาลามือนี่สบายสบายก็พอ
ขอให้รักโดนๆจ้า
แน่ดีใจนำเด้อค่ะอีพ่อลงมา
จะไปหักแห้งพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเบื่อเนาะ
บางเสื้อถิ่มก็แย่ก็ก็ห้าคือเก่าเด้อจ้าบอกไปได้ได้ได้
เออบอกเผื่อ
คบกันอีก
เอาเจชีวิตเฮา
ไว้
นานค่ะ
มันบ่ได้แหน่บ่ได้นอนเด้แม่นบอก
พอฮู้จัก
มันบ่แหน่บ่แน่บ่นอน
เขารู้จักกันนี่ก็สี่ห้าปีแล้วเนาะ
อืม
ตั้งแต่ปุ๊ตั้งแต่เฮ็ด YouTube ใหม่ๆพุ่น
โอ
มันก็ขึ้นอ้ยู่กับ
ลืมกันมานั่นแหละเออ
เจ้าสิเอิ้นว่าหยัง
แม่นบ่แม่นว่าเพิ่งฮู้ได้แม่
พาวาสนา
บ่
ตอนขึ้นบ้านใหม่
เออ
ปีสุดท้ายมีหมอลำเรื่องแล้วเพิ่นก็มา
เออตอนขึ้นวิระเรื่องขึ้นบ้านหลังนี้ได้
ครั้งแรก แม่น
โอ้มาที่ตอนกันเลย
เอาเราบ่ได้ฮู้ได้
อืม
มาแบบเงียบๆคือสิแม่นเนาะกับอีกอย่างตอนนั้นมันหลายคนเนาะ
ตะกี้ เออตะกี้ถ้าบ่ได้ถ่ายดิ
คนไทยก็มาตั้งหลายคนเนาะตอนนั้นนะ
แม่นแม่นเพิ่นถ่าย
หลายคนเราผั้นบ่ได้โฟกัสเรื่องนี้ โฟกัสเรื่องอื่นไป
แห่งปิดคะอันนี้อยู่
ขนาดเมื่อวานได้นี่นะเอซี่ก็ยังกันปิดว่าสั่นก็
ติดต่อหากันเนาะ
อีแม่
ยังว่าจะป้อนกันคืออีคืออีแม่นะ
ผู้น่าจอเพราะว่าเคินกันว่าสัน
อืม
ป่านนั่นพี่น้อง
ดีใจนำอีแม่หลายหลาย อีแม่ทั้งสองอีแม่เลย
โอ้ยขอบคุณหลายลูกที่ดีก็ได้
ดูกับพ่อ
ลูกใช้ลูกคู่แม่
อีแม่อวยพรให้ลูกแหน่ที่ลูกก็ได้แบบนี้ อวยพรให้ลูกแหน่
โอ้ยพ่อให้ลูกนะแม่ให้ลูกรับลูกรวยลูกพ่อคือแม่นะ
ให้ลูกร่ำลูกรวยลูกพ่อควายใหญ่ๆ แม่ ไม่เอาเถอะ
ยายลูกอยู่โสดแต่ลูกมีปู่มีชีพคือกัน
แม่นะ
ใช้ที่ที่ผู้ชายผู้บ่าวไปใช้น่ะติดต่อได้นะบ่าวผู้ชายนะ
อันคนนั้นนะ ตัดหางปล่อยอันให้งูกินแล้ว เอาผู้ใหม่อีกบัดนี้
ห่อนก็มาส่งพัดลมติยับเข้ามา
อืมแต่ก็
เอาผู้ใหม่อีกอีแม่เอ้ยอวยพรให้ใหม่แหน่
ให้มันหมุนรถหามพัดลมน่ะหมุนไปเท่าไหร่รถ
โอเคพี่น้องเขาจะเก็บภาพบรรยากาศเพียงสำนีแล้วก็ฝากถึง
อันใช่ใช่
FC เนาะ
จากมือสิไปเล่นน้ำอืม
ฝากถึง FC หากเจอมาไล่ก็ขอให้หากไปนานๆคือเก่าเด้อพี่น้อง
โดยพาอีพ่อไปเล่นได้แม่เด้อ
โดยจ้าแล้วคนเขาก็อยู่
อืม อันต้นนั้นก็สูงสูง
ใหม่จ้าแต่ว่าเพิ่นหันก็มาฮอดเนาะมาฮอดเพิ่น
แม่ก็บ่ทันโดนอะไรเนาะ
อยู่อยู่บ้านจังวัน
เออผักคอนก่อน
แต่มาเราพี่เพิ่นก็สิอยู่นานอยู่อยู่โดดอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่เป็นเดือนแล้วเพิ่นก็ข้าวพักผ่อนยาวจ้ะ
แม่นจะเอาสวยยาว
เออ อันหัวหน้าหัวหน้าของการเพิ่นน่ะหยุดยาวอยู่เพราะว่า
บรรยากาศบ้านแม่อำมาราดีจังเลย
เพิ่น รถ ต่ำรถเด้อรถต่ำ
โอ้ยบ่หลามคนได้
แม่นแล้วก็ไป
ตั้งแต่เพิ่นเกิดอุบัติเหตุนะยังบ่ทันกลับไปเฮ็ดเวียกเลยแม่นบ่
แม่นเลย
อืม
พอไปไปอุดรมาไฟพวกมา
เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กรุณาสัมภาษณ์อีแม่ต่อเนาะ。